สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด Terraria นะครับ อ๋อวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะเต๋านะครับ นี่เข้ากูเกิลกันเลยครับ เน็ตอะไรก็ไม่รู้กากกากเน็ตทู เฮ้ยเดี๋ยวถ้าของเขาเดี๋ยวเขามาเห็นเขาด่าไทย จู่ๆไว้ก่อนนะฮะ เอ้ย แป๊บนึงลืมเปลี่ยนวันที่ฮะ เดี๋ยว Google ไปก่อน ไม่เตรียมพร้อมซะเลยเนี่ยนะ ก็วันนี้9 ตุลา เฮ้ยวันนี้9 ตุลาป่ะวะ อ๋อวันนี้วันพุธใช่ไหม ก็ถูกแล้วนี่หว่า ไม่ได้มั่วแสดงว่าเน็ตมั่ว เป็นไรเนี่ย มันเป็นไรวะ เฮ้ยเน็ตเป็นอะไรเน็ต ผิดพลาดอะไรล่ะ เฮ้ยเนื้อเป็นการผิดพลาดนิดนิดหน่อยหน่อย เราอย่าเราแก้ฮะ อ๋อ วันนี้วันพุธที่9 ตุลาคม โอ้8 โมงเหรอวะ แล้วลองเปลี่ยนเวลาก่อน แป๊บหนึ่ง กี่ แป๊บหนึ่งนะครับ อีกรรม เอ้ยกลับมากันอีกครั้งนะครับ ก็18ก็จะหานี่กาจะเนี่ย58นะครับ มานี่ โหลดอะไรเนี่ย เอ้ย ก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ รอได้ไม่ใช่เหรอครับพวกคุณอ่ะ ผมรู้ว่าคุณรอได้ ไม่เคยใช้โปรแกรมนี้นะ ที่ อาจจะให้ คน หรือเพื่อนที่ดูกันนะครับ ก็จะดูไปยากนิดนึง อ่ะ เห็นไหมครับเน็ตกากครับ เห็นไหมครับ มันต้อง หน้านี้มันผมใช้งานยังไงครับเห็นไหมไม่ใช้ได้นะ ผมมาอัดคลิปให้เพื่อนดูหรือผมมาบ่นครับเนี่ย งั้นเอาก็ เขียนไปเลย เฮ้ยเสียงดังไปป่ะครับ เฮ้ย เฮ้ย โหลด เกม T E Terraria เวอร์ชันนี้นะครับ นี่เราโหลดอันนี้เลย ก็ใครไม่มีตังค์ซื้อก็ อย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ย ก็เกม Terraria เฮ้ยจริงมันมีเวอร์ชันใหม่แล้วแหละแต่โหลดไม่เป็นเนี่ยแล้วก็กดโหลดตรงเนี้ย เนี่ยปุ๊บ แล้วก็กดโหลดตรงนี้เลย พอโหลดตรงนี้มาเสร็จแล้วมันจะมีโปรแกรมนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ มันจะมีไฟล์นี้ขึ้นมาพูดผิด มีไฟล์นี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็คุณก็ต้องโหลด2ตัวนี้นะครับ เนี่ยสำคัญเลยนะครับที่สำคัญนะครับ เนี่ยฮะคุณได้กดเล่นได้เลย ฮะ งั้นขอจบคลิปเพียง